เอา ใครอยากสอบถามอะไรถามมาได้นะคะ รออยู่นะ ถามมาเลย ถามมาเลยนะ ใครจะถามอะไรนอนแล้วนะ รอตรงนี้ มีคำถาม ถามมาเลย อู้ฟู่นอนรออยู่ ธรรมชาติที่สงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย อยู่แบบนี้แหละสบาย ไม่กวนใจใครด้วย มีคำถามอะไร ถามมาได้เลย